What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Trade Together นะครับ อ่า วันนี้มาเทรดกันเหมือนเดิมนะครับ ด้วย Time Frame ห้า นาทีขึ้นไปนะ จะมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้สักสองไม้ไหม ยังไม่บอก โอ้ย มีข่าวหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะมีข่าวเนาะ อี จี น่าจะต้องเปลี่ยนคู่เงินก่อนนะ อืม โซนนี้น่าสนใจนะ ตรงนี้ชัดกว่า นี่ก็ยังไม่มีแนวเล่นนะตรงนี้ อืม แนวที่น่าจะใช้ได้ก็อยู่ข้างล่างเลยนะ ตีไว้ก่อน ถ้าถามว่าโลตรงนี้น่าเล่นไหมหรอ ผมว่ายังนะ แนวที่น่าเล่น น่าสวนมากก็คือแนวนี้ แนวนี้น่าสวนกว่า
Jack it up.
เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ อืม เข้าที่โซนแรงขายนะ ผมเห็นแท่งก่อนหน้ามีแรงขายลงมานะ ก็เลย ลองเสี่ยงเข้าออเดอร์นี้ดู น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ออเดอร์นี้ นี่ครับเหตุผลที่เข้าอยู่ประมาณนี้ อันนี้ใน time frame สิบห้า นาทีนะ ปลายไส้นี้พอดี อืม ถ้า ย้อนดู ก่อนหน้านี้ แท่งนี้มันไม่ใช่สีแดงนี่ใช่ไหม อืม ทะแม่งทะแม่งแล้วโบกนี้ เดี๋ยวต้องหาโบกใหม่เทรดแล้วมั้งเนี่ย มันจะเป็นแท่งอ่อนแรงของสีเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิดแท่งนี้ เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็แดงอะไรของมัน อืม แนว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด น่าสนใจ จี ยู กับ เอ ยู ไม่มีวอลลุ่มแล้วเนาะลงมาแรงนะครับ ดีนะไม่กดสวนไปเมื่อกี้
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide.
อืม แท่งหนึ่งนาทีลงอย่างนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องมารอข้างล่างอีกแล้ว
Lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can make me move. You, you, can make me move. Can make me.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
ผมกดเพราะว่ามัน อ่า ตอนแรกกะจะกดที่ ห้าสิบ นะ แต่อยากจะได้ราคาที่ดีกว่า ห้าสิบ ก็เลยร้อยเขาขึ้นไปนิดหนึ่ง แล้วก็จะมาแก้ไม้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ผมดู อ่า ผมเห็นว่าแรงขายลงมา มีแรงขายแล้วแหละ แท่งเนี้ยมันเข้าเพราะมันมีแรงขายแฝงอยู่ในแท่งตัวมันเองแล้วด้วยแล้วนะ ก็เลยรอราคาที่คิดว่าได้เปรียบที่สุดเลยเข้า ก็ต้องลุ้นกัน วันนี้กราฟแรงนะครับวันนี้ มันมีเส้นกิกเล็กๆอยู่ด้วยนะ เห็นปะ ตรงนี้ก็มีแรงส่งกราฟลง ก็เลยเข้า เส้นกิจที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสองห้าศูนย์ รอดูว่าแท่งนี้เขาจะปิดเต็มแท่งหรือเปล่า เราถือว่าได้ราคาที่ดีแล้วนะ ความเสี่ยงไม้นี้ก็คือเขาขึ้นมาจากแรงซื้อนะ โซนดีมานด์ ก็ชนะไปตามที่วิเคราะห์ จบสองออเดอร์ครบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะก็ไปลง สถิติกัน บันทึกการเทรดของเราวันนี้จบไปที่หนึ่งศูนย์สี่สามศูนย์ อ่า นี่คือกำไรที่ได้ ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยว่าวันนี้เราเจอกับอะไรบ้าง พลาดไปหลายออเดอร์เหมือนกัน ที่ผมต้องใส่โค้ดนี้ทุกอ่ารอบก็เพราะว่า Excel ผมมันเออเออไงก็ไม่รู้ เราก็บันทึกกันวันนี้เดือนที่เก้าวันที่เก้าก็ตัด สองออเดอร์ โอเค วันนี้ก็น่าจะจบสองออเดอร์ตามแผน เหลือนี่นะเหลือรัน อ่ะลงนะไม้ต่อไปก็ลง ลงเลย เราเน้นเทรดตาม แนวโน้มของตลาดนะตอนปัจจุบันนะ โดยใช้ฟิโบช่วย โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.